ในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับนะว่าสื่อต่างๆนะคะรายการต่างๆก็จะได้มีการเชิญกูรูเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องไปให้สัมภาษณ์ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดานะคะแต่ว่าล่าสุดมันมีประเด็นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่แหละมันถูกดูหมิ่น
อืม ค่ะ อืม
เหมือนข้อมูลที่ถูกออกมาเปิดเผยในสาธารณะเนี่ยสรุปไปสรุปมาในมุมของตำรวจเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงก็เลยจะมีการที่จะไปฟ้องทนายหนึ่งคน
ค่ะ อ้อ
ซึ่งเป็นทนายชื่อดังแต่เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าจะเป็นทนายคนไหนนะคะโดยเมื่อวานนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยหลังจากที่ได้มีการแถลงข่าวสรุปคดีกันไปแล้วนะคะทางด้านพลตำรวจตรีไพศาลวงศ์วัชระมงคลค่ะได้ออกมากล่าวว่ากรณีที่มีรายการทีวีช่องหนึ่งที่ทนายความชื่อดังไปออกรายการปรากฏว่าถ้อยคำที่ทนายความรายนั้นได้กล่าวถึงปรากฏว่าไม่เป็นความจริง
ค่ะ อืม
การกล่าวดังกล่าวทำให้คณะพนักงานสอบสวนสืบสวนที่อยู่ในห้องนะคะก็คือมีการแถลงข่าวนั่นแหละรวมไปถึงสภ.นนทบุรีนั้นได้มีความเสื่อมเสียในวันนั้นเนี่ยก็มีทั้งหมดหกรายที่ได้รับความเสียหายจากที่ทนาย
ค่ะ
คุณผู้ชมทีมงานเราเปิดหน้าทนายตั้มมาแล้ว <laughs> ดิฉันยังไม่ทันจะได้เฉลยเลยอ่ะเปิดละอ่ะเปิดอ่ะทนายตั้มนั่นเองนะคะ
ค่ะ อา
ประกอบไปด้วยรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็คือตนเองเนี่ยแหละที่ออกมาแถลงนะคะผู้กำกับการสภ.เมืองนนทบุรีนะคะรองผู้บังคับการภาคหนึ่งและพนักงานสอบสวนอีกสองรายทั้งหมดจึงได้มอบอำนาจนะคะให้ทางผู้กำกับการสภ.เมืองนนทบุรีไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนที่สน.ทองหล่ออ๋อนนทบุรีได้รับความเสียหายก็เป็นตำรวจเหมือนกันแต่ต้องไปแจ้งที่สน.ทองหล่อก็คือพื้นที่ที่เกิดเหตุนะในข้อหาการดูหมิ่นเจ้าพนักงานและหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อา ค่ะ อืม
หลังจากนั้นไม่นานค่ะในเพจของคุณสรยุทธ์นั่นแหละได้มีการออกมาเปิดเผยข้อมูลเรื่องนี้นะคะไม่นานเลยทนายตั้มก็ไปโพสต์คอมเมนต์นะคะใน Facebook ของกรรมกรข่าวนะคะบอกว่าไม่ต้องเดาครับหนูโดนเอง
อ๋อ
ใช้คำว่าหนูโดนเองเป็นทนายตั้มทำไมน่ารักจังเลยแบบหนูโดนเอง
หนูเองค่ะ อะไร งี้ <chuckles> ค่ะ
นะคะโดยทั้งนี้ก็มีบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากอ่ะทีมงานขอขอนิดนึงได้ไหมคะตรงตรงคอมเมนต์ของหนูโดนเอง
อืม
พอได้ไหมหนูโดนเองเพราะว่าเป็นหมายปกติ
ไม่ต้องเดาครับนี่
ทนายตั้มเนี่ยจะมีข้อความที่แบบดุเดือดใช่ไหมแต่อันนี้มาเหมือนแบบเป็นน่ารักน่ารักนิดนึงใช่ไหมแต่ล่าสุดข่าววันนี้ทนายตั้มนะคะก็ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าไม่ต้องกังวลโดนฟ้องมาเยอะแล้วเดี๋ยวค่อยดูอะไรดีๆ
ค่ะ ตะมุตะมิ <chuckles> ค่ะ อืม
อะไรดีๆอะ
อะไรล่ะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูไงคะ
อะไรเอ่ย อ๋อทนายตั้มสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนี่ก็เป็นสรุปเรื่องราวที่ผ่านมาในช่วงนี้
<chuckles> ค่ะ